โอ้ยโอ้ยคุณ
<laughs>
พามุยเอาบอลมาด้วยเนาะ
อันนี้คือสนามปังปุโร
ฮะ โอ้ยเดี๋ยวมาเล่นวันหลัง ครูปาให้มาพร้อมได้เรียกน้ำย่อย
ครูครับอันนี้คือโก๊ะปังปุโรกับครูมานี่
ฮะ
มา
มันต้องลงรถต้องลงรถจอดพอครับ
อันนี้
ใครเข้าห้องน้ำ
ผม
ลงคือรอนเข้าห้องน้ำกันครับ
บนดอยนะ
ฮะไปเข้าพุ่นไปเข้าพุ่นขึ้นมา ขึ้นไปพุ่นตั้งนี้
โกแตงโกแตง
นี่หันก็
ยังไงเขาก็มีแต่ค่ายนะ
อันนี้นะแหมน้อยจะเป็นนั่นสนามฟุตบอลประจำของปังผู้ล่อนะ แล้วเขาจะขึ้นมาทัวร์โอเคก็
ครูมาแข่งด้วยก่อนนี่ครูก็เอาบอลมา
โอ้ยเตะตก
ถ้าเอาบอลมาบอลก็มีแต่มันได้ขึ้นถ้ำเอาก็ เอาบอลมาเล่นแล้วเขามาขึ้นถ้ำแล้วเนาะ
คุณน้ำนี่
<laughs> เดี๋ยวบอลมาเล่นวันหลังได้ ฮะ ลงไม่แคบกะ
โอ้ เฝ้าไปอินแล้ว
โอเคไปเอาฮีเอาไปละเรียกน้ำย่อย เอ้ยเราจะไปแล้ว เจ็ด
ช็อตเด็ดเลย
ไป
เดี๋ยวเด็กคนตกรถ เฮลโลเจอกัน
นี่ครับสนามฟุตบอลกับนี่ฮะยังไม่ได้ปรับปรุงนะฮะเดี๋ยวคงจะมีทั้งสนามฟุตบอลและก็ฟุตบอล เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ สำหรับสมาชิก G-Folk Woodball นะฮะ สนามปางปุเลาะมีแน่นอนนะฮะ บ่ต้องห่วงครับผม การท่องเที่ยวของอำเภอแม่ใจครับก็ตอนนี้ก็ใจ
ไปกันต่อ
ละออนน้ำล่อง
ต่อไปเราไปถ้ำประกายเพชรกันต่อ
เดี๋ยวจุดหมายต่อไปเขาจะไป กินข้าวที่ภูเราะโฮมสเตย์ก่อน
ไปกันต่อ
วันนี้ฮู้หรือยังว่าเขาจะได้กินข้าวกับหยัง
ผัดกะเพราสาไข่ดาว
พลาดแล้วข้าวมันไก่ครับ เปลี่ยนเป็นข้าวมันไก่ให้แล้วครับ ตอนแรกว่าอยากกินข้าวมันไก่ครูนึกว่ามีครูก็เลยเปลี่ยนเป็นกะเพราหมูกรอบเฮ้แต่ตอนนี้มีละข้าวมันไก่โอเคก็ เอา ได้สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะฮะ เพื่อนผมเองครับประชาใจมีพักนะ แล้วก็กลุ่มนางฟ้าสายบุญเจตาย สนับสนุนนะครับ เรื่องงบประมาณในการเดินทางแล้วก็ อาหารกลางวันสำหรับเด็กๆนะ ข้าวกล่อง40กล่องครับวันนี้เรามีกินกันเหลือเฟือ ถ้ากินมาหมดนะฮะเดี๋ยวเอาหมูฮือหมู ละออนสีอันละออนปากพวกเรากินถ้าไข่บะอิ่มก็ซองเบิ้ลได้โอเคก็ สวัสดีครับ ไปแอลกันไปแอล ไปขึ้นไปเอากัน
เฮ้ยก้อนเหนียวก้อนเหนียว
มาภูเลาะขึ้นมาเลย
มา
นี่ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมี ใกล้พิเศษนะฮะละออนปังปูเลาะปลา เปื่อนๆขึ้นไปแอวถ้ำตัวนะ เอาฮือกะไก่คนละ100 บาทนะฮะสำหรับการนำเที่ยวมีโควต้า10 คนนะ
พูดมันมี เรื่องมันน้องเอ๋อยู่แถวๆเนี่ย
กินกันจิบนะ
เอ๊ะ กินได้ปะ
ใครเคยมาขึ้นมาทางบนนี่พ่อง เคย
มาพัก
พักที่ไหน
มีสอง
เดอะฟินแหละ เดอะฟินโฮมสเตย์
หมู่บ้านสวิตเซอร์แลนด์แต่ไง
นี่ครับ
หมู่บ้านสวิตเซอร์แลนด์
เดอะฟินโฮมสเตย์เข้าตั้งนี้ครับนี่ ระวังหัว
ต่างประเทศ
ระวังหัว
เฮ้ยสู่ตอนนี้เขาอยู่ยุโรปแต่ว่าเขาอยู่ฟินแลนด์ไงโอ้ยุโรปโอ้ย
ยุโรปมันปอกเลี้ยงไก่ที่
นี่ครับโอ้โหบ้านพัก นี่บ้านบันแน่ใจเป็นบ้านเจ้าของเขาเองนะครับ
มีไก่กัด
มาแล้วโฮมสเตย์ภูเราะ
เจ๊รถไม่โคตรไป
โอ้ รถแหงอ่ะ ป้าทำมาไกลเป็นอยู่ไหน
มากินข้าวกันกัน
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
โอ้ยนึกว่ากูจะมาปามาทำตอนนี้ก็แบบ
เข้ามาดักโอ้
กินข้าวกันกินข้าวกัน
เอาหน้ามันลงนะไปลงติดตาม
ไปลง
ใครมาได้เอาน้ำมาตังบนมีน้ำขายนะครับ
หาแม่มึงคนเนี่ยคนนี้หมอน่ะกับครูข้าผมต้องเตรียมตังลงไปก่อน
ถ้าจะซื้อน้ำก็เตรียมแต่ถ้ามีน้ำแล้วผมต้อง
กระเป๋าเลยนะโอ้มาตีหน้าสิ
<laughs> จะอ้วกเลยเหรอทิศ
ตีนเป็นยังง้อโอ้
เอามาขึ้นเราเตรียมมาอยู่
มาเต้นตายเข้าบ้านมาได้
ครับ
เอาครูกับมาต้องเอากระเป๋าไปเลย
เอาไปเลยขึ้นไปเลย
หัวกระเป๋าไว้ตัวนะ
ห้องน้ำขวามือเด้อ
เอาไปเลยก็ได้
ถ้าจะมีของติดตัวจำเป็นต้องใจเดียวก็เอาขึ้นไป อันต้อง ครับผมตอนนี้เขาก็ได้ ขึ้นมาถึง ภูเลาะโฮมสเตย์ครับเรามาดูภูเลาะโฮมสเตย์สักหน่อยกันนะฮะ เมื่อกี้เขากายแสงสกาวมาแล้วนะนี่เจ้าของอยู่นี่นี่เองนะ แสงสกาวโฮมสเตย์อันนี้ภูเลาะโฮมสเตย์ครับ สทครับอัน ลุงชัยขึ้นไปกินข้าวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวละออนเดินขึ้นมาเดี๋ยวปลาขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ บนดอยปังปุเลาะนี่ โอ้ตอนหน้าหนาวช่วงปีใหม่นี่ดอก สวยมากครับตอนนี้มันแก่ละเริ่ม แห้งละ เดี๋ยวเม็ดมูนี่ก็จะได้เก็บไปสำหรับ ปลูกปีหน้านะฮะ ขึ้นมาดูสักหน่อยว่าตังบน เตรียมอาหารให้ละอ่อนหรือยังนะฮะสำหรับ การเตรียมอาหารเราได้รับ การ เตรียมจากทีมงานของพี่เหมยนะฮะ พี่เหมยผู้เราะ เป็นธุระในเรื่องของการเตรียมอาหารไว้ให้ละอ่อนนะฮะ
โอ้เขาขึ้นมาตั้งแต่นั้นเลยกะ
โอ้โหเป็นจะได้วิวงามก็ ฮะ
เขามาตรงนั้นเป็นบ้านคนนะ
กะหันก็หนองเล็งซ้ายที่เฮามาน่ะห้อมกลางน่ะเนาะ
ผู้ใช้ผู้แต่ว่าจะเห็นบ้านเรา
ฮะ
ผู้ใช้ผู้แต่ว่าจะเห็นบ้านเรา
อูแต่กะเดี๋ยวขึ้นไปบนปุ่นหันบ้านเฮาเลย สวัสดีครับ โอ้โห
ผมกรีดยางทุกเช้า
<laughs>
สวัสดีครับ
ครับ
เหมือนอยู่ป้าเลยเนี่ย
และนี่ครับทีมงานภูเลาะโฮมสเตย์ ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมผู้จักครับอันนี้พี่เกาครับผมเกาภูเลาะ
เกาคุณโลครับผม
แล้วก็อันนี้ครับพี่เหมยภูเลาะครับ ลูกสาว
วันนี้
มิน
เกณฑ์มาใช้งาน
มินฮะโอ้โห ออมสินไม่มาด้วย
ถึงเรียนไปประเทศจีนนะ
อ๋อ
มหาลัยนู่น
นี่ครับ
นี่เด็ก
ต้องขอขอบคุณพี่เหมยนะครับเป็นธุระในเรื่องของ จัดข้าวมันไก่ไว้ต้อนรับเด็กๆนะฮะ
ไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวยังมีอีก
โอเค
เดี๋ยวพ่อ
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตอัน entertain ละออนกันแล้วเดี๋ยว จะมีอะไรอย่างมาอัปเดตแถมก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับทริปนี้โอ้โหม่วนแน่นอนนะฮะ
เฮ้ยเขาเปิด
เอาวะเลยน้องเมย์ขาหนูเอาถ้วยที่ตักมาวางเรียงเลย
น้ำจิ้ม